สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะยามเช้านะคะยามเชา้าตอนนี้น่าจะประมาณ7จ็ดมงนะคะยะโสธรเพิ่งมาถึงบ้านนะคะจากอําเภอเมืองนะคะมาที่อําเภอสังข่ะนะฮะตอนนี้ก็ยามเชา้าลูกๆนะคะมาต้อนรับเห็นไหมอันนี้ลูกชายหลานชายอันนี้ลูกสาวนะคะชื่อปามีนะคะอันนี้บ้านยามเช้าของป้าดาเนาะ โอเคอันนี้สารพ่ะภูมินะคะที่เดิมนะคะโอเคอะมอร์นิ่ง would like to say อะไฟา my ม a r อ e r นะคะสวัสดียมามเช้านะคะฉันกำลังจะนำเสนอในเรื่องของวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูบ่อปลาบ่อปลานินนะคะน่าจะถึงเวลาอา uh, เข้าโตแล้วนะคะคุณแม่ก็ามาโปรยเหมือนลักษณะว่า,ามาให้อาหารเขาตลอดนะนี่ก็คือบอปลานะคะท่านผู้ชมอันนี้บอบปลาแล้วก็มีต้นกล้วยแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงนะอาจารย์จ,จะเก็บใบนี้ก่อนอันนี้เรียกว่าใบาใบอ,อะไรนะเขาเรียกว่าใบอะไรนะอ มันชื่อว่าอะไรอ่ะฉันยอมแล้วฉันจำมันไม่ได้อ่ะใบส้มใบมะกรูดใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอาเข้าไปนะอยากกินอยากกินอันนี้เดี๋ยวเก็บใบนี้ไปไปทอดใส่พริกนะคะทอดใส่พริกแล้วก็ ทำอะไรบางอย่างนะเพื่อให้อาหารมันมันเขามีกลิ่นหอมนะอันนี้ก็เป็นทุ่งนาทุ่งนาเปล่าไม่ใช่หลังบ้านนะเป็นหลังบ้านอ่นะมาดูบอ่อปลายามเชา้านี่คือบอ่อปลายามเชา้าปลานมีทำลายขึ้นมา ปาไม่ทำอะไรขึ้นมา